ขอพลังอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวอยู่ดีมีสุขตลอดปีตลอดไป อ้าว สวัสดีค่ะ เด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนชั้นประถมศึกษา ปีที่ หก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่งค่ะ พบกับครูณะอีกคลิปนะคะ เด็กๆเห็นครูณะถือสิ่งนี้มาเด็กๆลองทายสิคะว่าวันนี้ครูณะจะสอนเรื่องอะไร บัตรอวยพร การเขียนคำอวยพร ถูกต้องค่ะ เก่งมากนะคะ วันนี้ครูณะนะคะจะสอนเรื่องการเขียนคำอวยพร เด็กๆเคย เขียนคำอวยพร ให้ใครบ้างคะ คุณพ่อ คุณแม่ คุณครู เพื่อนๆ และเด็กๆ เขียนในโอกาสอะไรคะ วันเกิด วันพ่อ วันแม่ เก่งมากค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูณะจะพาเด็กๆเขียนคำอวยพรค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะคะว่าคำอวยพรคืออะไรนะคะ คำอวยพรก็คือคำพูดแสดงความปรารถนาดีต่อกันตามปกติคนเรามักใช้คำอวยพรในชีวิตประจำวันและในโอกาสต่างๆ เหมือนที่เด็กๆตอบครูณะเมื่อสักครู่ค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกเขียนคำอวยพรให้ถูกต้องนะคะ โอกาสอะไรบ้างคะเด็กๆที่เราจะเขียนคำอวยพรนะคะ ส่วนใหญ่เวลาเราเขียนคำอวยพรแล้ว เราก็จะเอานำคำไปเขียนลงในบัตรอวยพรแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ การเขียนคำอวยพรคล้ายวันวันคล้ายวันเกิดนะคะ เด็กๆต้องเคยเขียนให้คุณพ่อคุณแม่ให้น้องให้เพื่อนๆแน่เลยนะคะ การเขียนคำอวยพรวันพ่อ การเขียนคำอวยพรวันแม่ การเขียนคำอวยพรเมื่อเราจบการศึกษานะคะ การเขียนคำอวยพรงานแต่ง การเขียนคำอวยพรเลื่อนตำแหน่ง การเขียนคำอวยพรวันเกษียณอายุนะคะ สามอย่างข้างหลังเนี้ยนะคะ เมื่อเด็กๆโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เด็กๆจะได้เขียนนะคะ ส่วนใหญ่เราจะใช้การเขียนคำอวยพรวันคล้ายวันเกิด วันพ่อวันแม่นะคะ มันจบปีการจบการศึกษานะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะเด็กๆว่าหลักการเขียนคำอวยพร เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง หนึ่ง เด็กๆจะต้องเขียนคำอวยพรให้เหมาะสมกับผู้รับพรค่ะ เราต้องเขียนให้เหมาะสมว่าเราจะเขียนให้แก่ใครนั่นเองนะคะ สอง เราจะต้องเขียนให้สอดคล้องกับโอกาส การกล่าวถึงโอกาสที่อวยพรค่ะ เช่น เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดอย่างนี้นะคะ สาม อันนี้สำคัญมากค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆเขียนคำอวยพรให้ผู้ที่อาวุโสกว่าเรานะคะ เราจะต้องอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะเราเป็น อ่า เป็นผู้น้อยนะคะ เราจะไปอวยพรให้ผู้ใหญ่นะคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะไปให้พรผู้ใหญ่ไม่ได้ เราจะต้องอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ อ่า ผู้ใหญ่ท่านนั้นๆนะคะ เคารพนับถือนะคะ สี่นะคะ เด็กๆจะต้องเขียนให้สอดคล้องสัมพันธ์กันระหว่างผู้ให้พรกับผู้รับพรนะคะ เรากับผู้ที่เราเขียนให้นะคะ สัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ และห้าค่ะ เราจะต้องใช้ภาษาเขียนที่ถูกต้องเหมาะสม และเป็นพรที่สร้างสรรค์ค่ะนะคะ เช่น อวยพรวันเกิดนะคะ ไม่ใช่เด็กๆบอกว่ายินดีด้วยนะแก่ขึ้นอีกปีแล้วนะคะ ผู้รับพรอาจจะไม่พึงพอใจเสียเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ ตัวอย่างการเขียนคำอวยพรนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ การเขียนคำอวยพรวันแม่ค่ะ คุณแม่คือผู้ที่อาวุโสกว่าเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเราต้องอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก่งมากค่ะนะคะ เช่นนะคะ วันแม่ปีนี้ลูกขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุ้มครองให้แม่ของลูก สุขกาย สุขใจ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ อย่างเงี้ยนะคะ เราอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะเด็กๆ การเขียนคำอวยพรผู้ใหญ่ในวันขึ้นปีใหม่ นะคะ เช่น ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้จุดๆๆๆนักเรียน จะเขียนให้ใครล่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณอานะคะ แล้วก็ เราก็อวยพรทีเดียวไปเลยทั้งครอบครัวนะคะ และครอบครัวพบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปเทอญนะคะ แต่ถ้า เราเขียนคำอวยพรให้เพื่อนๆนะคะ เราก็อาจจะบอกว่า ในวันขึ้นปีใหม่ปีนี้เราขอให้เธอมีความสุขตลอดปีตลอดไปนะจ๊ะ อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ไม่ต้องอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ หรือจะอ้างก็ได้นะคะ ต่อไปเลยค่ะ การเขียนคำอวยพรเยี่ยมผู้ป่วยค่ะ นะคะ บางทีเราไปเราไม่ได้ไปเยี่ยมเองนะคะ เราอาจจะฝากกระเช้านะคะ เราก็จะมีบัตรอวยพรติดไปนะคะ เช่นนะ ฉันได้รับข่าวว่าคุณได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล จึงได้นำของขวัญมาเยี่ยมเพื่อเป็นกำลังใจ และขอให้คุณสุขภาพแข็งแรงนะคะ อาจจะเติมไปว่าในเร็ววัยนะคะ ในเร็ววันอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือถ้าเขียนถึงเพื่อนก็อาจจะบอกว่าหายไวๆนะ เธอจะได้กลับมามอบความสดใสความสุขให้พวกเราอีกครั้ง อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ การเขียนคำอวยพรเมื่อจบการศึกษา นะคะ อันเนี้ย นะคะ ส่วนใหญ่เราจะเป็นผู้ใหญ่แล้วเราถึงจะได้อวยพร หรือถ้าเราเป็นเด็กเราไป รับปริญญาพี่อย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะอาจจะ อวยพรได้นะคะ เช่นขอแสดงความยินดีด้วยกับการจบการศึกษา และขอให้โชคดีมีอนาคตที่สดใส นะคะ อย่างนี้ก็ได้ หรือความสำเร็จเป็นของคุณแล้ว ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ต่อไปการเขียนคำอวยพร นะคะ ในวันเกิดของผู้ใหญ่นะคะ เราก็ต้องอ้าง อ้างอะไรนะคะ เด็กๆ ถ้าเขียนถึงผู้อาวุโสกว่า อ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นะคะ อย่างตัวอย่างนี้นะคะ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอำนวยพรวันเกิดให้ สมมติเราเขียนให้คุณปู่นะคะ ให้คุณปู่ประสบแต่ความสุขและสำฤทธิผลในสิ่งอัน พึงปรารถนาทุกประการ อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่ถ้า เราเขียนให้เพื่อนเราก็บอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆนะจ๊ะ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ต่อไปการเขียนคำอวยพรงานแต่ง การกล่าวอวยพรงานแต่งนะคะ อ่า เวลาเด็กๆเคยไป ร่วมงานแต่งกับ คุณพ่อคุณแม่ไหมคะ ที่โต๊ะหน้างาน เขาจะมีสมุด เขียนคำอวยพรใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ หรือถ้าเราโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ อ่า อาวุโสแล้ว เขาอาจจะเชิญเราขึ้นไปกล่าวอวยพรในงานแต่งก็ได้นะคะ อ่า เราอาจจะเขียนว่าสุขสันต์วันแต่งงานขอให้ทั้งคู่รักกันจนแก่เฒ่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าเราจะต้องกล่าวอวยพรงานแต่งในงานแต่งนะคะ เราอาจจะ กล่าวถึงว่าเรารู้จักกับคู่บ่าวสาวยังไงนะคะ เท้าความความสัมพันธ์ของเรานะคะ แล้วก็อาจจะให้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตคู่อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เด็กๆนะคะ ต่อไปนะคะ การเขียนคำอวยพรวันเลื่อนตำแหน่งค่ะ หรือว่ารับตำแหน่งใหม่ หรือว่าได้งานใหม่นะคะ เช่น ขออวยพรให้มีความสุขกับการทำงาน มีพลังกาย มีพลังใจ เพื่อก้าวย่างสู่ความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคต หรือว่าขอแสดงความยินดีกับตำแหน่งใหม่ จงโชคดีมีสุขนะคะ สนุกสนานกับการทำงานให้รุ่งโรจน์อะไรก็ว่าไปนะคะ การเขียนคำอวยพรวันเกษียณอายุนะคะ นะ เช่นเกษียณอายุราชการอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะใช้คำว่าเนื่องในโอกาสวันเกษียณอายุ ขอให้ท่านมีอิสระทั้งกายและใจ ถึงเวลาที่ท่านจะได้ใช้เวลาต่อจากนี้อย่างมีความสุข หรือเด็กๆเคยไปร่วมงานเกษียณอายุไหมคะ เขาอาจจะเขียนว่าสุขสันต์วันเกษียณ ท่านอยู่เราดีใจ ท่านเกษียณไปเราคิดถึงอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ เด็กๆการเขียน คำอวยพรนะคะ เขาจะ เขียนใส่ในบัตรอวยพรหรือที่เด็กๆรู้จัก อ่า เด็กๆเรียกว่าการ์ดนั่นแหละค่ะ วันนี้นะคะ ครูนะ มีตัวอย่างการ์ดสวยๆมาให้เด็กๆดูค่ะ สวยไหมคะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเขียนถึง อ่า คุณแม่วันแม่วันเกิดนะคะ เราอาจการ์ดเนี่ยเราอาจประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะคะ ใช้วัสดุเหลือใช้นะคะ นำมาประดิษฐ์ให้สวยงาม เด็กๆว่าสวยไหมคะ อ่า สวยนะคะ เดี๋ยวครูนะมีตัวอย่างให้ดูอีกค่ะ สวยไหมคะเด็กๆนะคะ ค่ะ หลังจากเด็กๆดูตัวอย่างการ์ดแล้วนะคะ เรามาช่วยกันสรุปค่ะว่าการเขียนบัตรอวยพรคืออะไรนะคะ เด็กๆช่วยครูนะตอบหน่อยนะคะว่าการเขียนบัตรอวยพรก็คือ เก่งมากค่ะ คำพูดแสดงความปรารถนาดีต่อกัน ตามปกติคนเราก็จะใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว เด็กๆเรียนเรื่องนี้เด็กๆจะต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ต่อแต่นี้ไปหลังจากที่เรียนกับครูนะเสร็จแล้ว เมื่อเด็กๆอวยพรให้แก่ผู้อาวุโสกว่า เด็กๆจะต้องอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก่งมากค่ะนะคะ หลังจากเด็กๆเรียนแล้วนะคะ ครูนะก็มีงานให้เด็กๆทำนะคะ โดยนะคะ ครูนะจะให้เด็กๆประดิษฐ์นะคะ บัตรอวยพรออกมาเป็นชิ้นงานนะคะ แล้วเขียนคำอวยพร เด็กๆอยากประดิษฐ์บัตรอวยพรหรือการ์ด เนื่องในโอกาสอะไรก็ได้ตามใจเด็กๆค่ะ เช่น จะทำการ์ดวันปีใหม่ก็ได้ วันแม่ก็ได้ วันพ่อก็ได้ หรือวันเกิดเพื่อนก็ได้นะคะ แล้วให้เด็กๆเขียนคำอวยพรลงในการ์ดนะคะ แล้วตกแต่งให้สวยงาม และถ่ายรูปมาอวดครูนะด้วยนะคะ ครูนะรอดูอยู่นะคะว่าบัตรอวยพรของเด็กๆจะสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวครูนะจะเอามาโชว์ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ